เพราะว่าไม่ไหวฝนแรงมากเลยต้องรออีกเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้ อยู่ไกลๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเพราะว่ามันเดินไปได้
ลมพัดผ่านทางไกลเส้นทางบนภูเขาสองล้อคู่ใจเรา
ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในเขตกำแพงเพชรนะครับตอนนี้ฝนหนักมากเลยเหลือระยะทางห้าสิบกิโลเราต้องจอดพักก่อนนะครับเพราะว่าไม่ไหวฝนแรงมากเลยต้องรออีกถึงเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้เลยนะครับเพราะตกแบบไม่เห็นทางเลยหนาวก็หนาวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าห้าสิบสองกิโลเนี่ยเราจะใช้เวลาสักเท่าไหร่นานไหมนะครับเพราะตอนนี้หนาวมากแล้วก็ไม่รู้จะยังไงแล้วหนาวทนไม่ไหวแล้วเนี่ย เหลืออีกห้าสิบสองกิโลก็เดี๋ยวไปกันต่อนะครับรอให้ฝนมันซาสักนิดนึงแล้วก็ค่อยมุ่งหน้าสู่จังหวัดตากต่อห้าสิบสองกิโลสุดท้ายลุยเลยพวกเรา ตอนนี้ก็มาถึงที่พักของเราแล้วนะครับเป็นจังหวัดตากนะครับ ออกจากตัวเมืองมานิดนึงนะ ก็มาถึงในเวลาตีหนึ่งพอดีไปติดฝนอยู่ซะนานกว่าจะกินข้าวกินอะไรเสร็จเติมน้ำมันเรียบร้อย พรุ่งนี้ก็รอออกเดินทาง ตอนนี้ก็ตีหนึ่งแล้วเดี๋ยวขออนุญาตไปพักผ่อนก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ลุยเลยพวกเราเสียงดังไม่ได้แล้วเดี๋ยวเขาว่าเอา สภาพนะครับ ตากเสื้อกันฝนได้เลย ตีหนึ่งแล้วขออนุญาตไปพักผ่อนก่อนนะครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้า
ลมพัดผ่านทางไกลเส้นทางบนภูเขาสองล้อคู่ใจเรา
และตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงเกือบจะแปดโมงแล้วครับเจ็ดโมงครึ่งแล้วก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟน สองล้อของเที่ยวไหนนอนนั่นนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่อำเภอบ้านตากจังหวัดตากนะครับ เมื่อคืนนี้หนักไปหน่อยนะครับ ก็คือฝนตกแล้วก็รอ กว่าฝนจะเบาๆกว่าจะขับมาได้นะครับ ไปติดฝนอยู่ที่ที่ อยู่ที่ออกจากกำแพงเพชรมาสักหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ไปติดฝนอยู่ ทีนี้กว่าจะมาถึงนี่ก็ตีหนึ่งกว่าๆกว่าจะได้นอนก็ตีสองแล้วล่ะเดี๋ยวเช้านี้ เราจะมุ่งหน้าสู่อุทยานแห่งชาติขุนพะวอกันแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ ก่อนหน้าที่ออกเดินทางเราก็จะไปหาอะไรรับประทานก่อนนะครับ ออกจากที่นี่ก็จะไปหาอะไรรับประทาน แล้วก็มุ่งหน้าสู่อุทยานแห่งชาติขุนพะวอเลยเดี๋ยวไปดูกันว่าระหว่างทางจะมีอะไรให้เรากินกันบ้างนะครับอร่อยอร่อย ตอนนี้ก็สายแล้วเดี๋ยวขออนุญาตไปอาบน้ำแต่งตัวก่อนแล้วก็มุ่งหน้า หาอาหารรับประทานแล้วก็ไปอุทยานแห่งชาติขุนพะวอ ลุยเลยพวกเรา อันนี้ก็ เป็นสภาพเมื่อคืนนะครับ ตากหน้าห้องเลย ฝนตกกระหน่ำอย่างโหดนะครับ เละตุ้มเป๊ะเลยนะครับ อันนี้สภาพเจ้าหวานเย็นนะครับ มาถึงเมื่อคืนตีสอง บรรยากาศโดยรวมก็จะเป็นห้องพักธรรมดานะครับ ราคาถูกๆสบายๆนะครับ เพราะว่า ก็กะมานอนอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้เห็นวิวเห็นอะไรนะครับ ก็ตอนนี้ก็ ที่ดูร้านอาหารเอาไว้นะครับ ไม่รู้จะเปิดหรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะเปิด เพราะว่าเป็นวันอาทิตย์ ก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่า ร้านอาหารเราจะเป็นยังไงนะครับ หาที่กินข้าวที่อะไรต่ออะไร จะถูกใจท่านผู้ชมไหมครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตไป เก็บของแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวมุ่งหน้าหาอะไรรับประทานก่อน ลุยเลยพวกเรา และตอนนี้เราก็กำลังจะออกเดินทางนะครับ จากที่พักของเรามุ่งหน้าสู่อุทยานแห่งชาติขุนพะวอนะครับ เหลือระยะทางอีก เจ็ดสิบสี่ กิโลนะ ก็ตอนนี้ก็เก้าโมงกว่าๆและเก้าโมงครึ่งแล้ว ไม่รู้จะไปถึงตอนไหน เพราะว่าเดี๋ยวต้องแวะรับประทานอาหารอีกนะครับ ก็ออกเดินทางกัน เจ็ดสิบสี่ กิโลสู่อุทยานแห่งชาติขุนพะวอ ลุยเลยพวกเรา
ปล่อยใจ ไปตามฝัน ขี่ไปกับสองล้อ
ลมพัดผ่านทางไกลเส้นทางบนภูเขาสองล้อคู่ใจเรา
ธรรมชาติน่ายน ภูมิพลเขื่อนใหญ่ พระเจ้าตากเกรียงไกร เมืองไม้และป่างาม กลับมาพบกับเที่ยวไหนนอนนั่นใน อี พี ที่ เก้า ตอนที่สอง และในทริปนี้เราเที่ยวไหนนอนนั่นก็ได้พาท่านผู้ชมซ้อนท้ายมาจนถึงจังหวัดตากกันแล้ว และเราก็มาถึงตัวอำเภอบ้านตากกันแล้วกับสวัสดีมิตรรักแฟนสองล้อทุกท่าน ที่ได้มารับชมคลิปของเที่ยวไหนนอนนั่นกันมาจนถึง อี พี ที่ เก้า ตอนที่สอง มุ่งหน้าสู่อุทยานแห่งชาติขุนพะวอ อุทยานแห่งชาติแม่เมยกันในทริปจังหวัดตาก และเส้นทางตอนนี้ของเราก็จะมุ่งหน้าสู่อำเภอบ้านตาก แล้วก็จะเข้าสู่ถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่ง หนึ่งเจ็ดห้า ยาวไปเลยบรรยากาศโดยรวมตอนนี้ก็แดดรู้สึกว่าจะรุนแรงกันพอสมควรนะแต่ว่าอาศัยว่าได้ขับรถได้พัดพาความร้อนได้ออกไปบ้างยังไม่เจอป่าเขานะยังเป็นถนนโล่งๆกับทุ่งนาแล้วก็บ้านทั่วไปเพราะยังอยู่ในเขตเมืองอยู่เดี๋ยวจะเข้าสู่ตัวอำเภอบ้านตากในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้นะครับถือว่าโอเคครับไม่ร้อนมากแต่แดดจัดพอสมควรได้อาศัยลมขับรถไปเรื่อยพูดถึงเรื่องฝนตกเมื่อคืนนะครับที่ติดฝนทำให้ไม่ได้ถ่ายภาพในช่วงของตอนที่เข้าสู่กำแพงเพชรแล้วก็มาถึงจังหวัดตากก็ถ่ายได้แค่ตอนที่ไปติดฝนไปพักหลบฝนที่ศาลาซึ่งฝนตกหนักมากหนาวเหน็บหนาวจริงๆครับหนาวจนต้องไม่สามารถไปได้ครับเพราะว่าใช้ตอนแรกใช้เสื้อกันฝนของเซเว่นนะก็ค่อนข้างบางแล้วก็เลยเปลี่ยนมาใส่เสื้อหนาวแล้วก็ใส่เสื้อกันฝนแบบเต็มอัตราศึกเลยนะครับมีกางกงกางเกงอะไรพร้อมพันก็เลยตัดสินใจขับออกมาได้ขับมาเรื่อยๆยี่สิบ สามสิบมาเรื่อยๆเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วก็กลัวจะดึกมากด้วยแล้วพอเราขับออกมาได้สักพักหนึ่งประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีฝนเริ่มเบาบางลงก็สามารถทำความเร็วได้เหมือนเดิมมาถึงตัวเมืองตากก็ราวๆประมาณสักห้าทุ่มครึ่งห้าทุ่มสี่สิบราวๆนี้เราก็ได้แวะกินข้าวที่ตัวเมืองตากแล้วก็เติมน้ำมันทั้งน้ำมันสำรองแล้วก็ถังน้ำมันของรถนะครับเติมอย่างเต็มถังเลยถึงที่พักก็ราวๆตีหนึ่งพอดีแล้วกว่าจะได้นอนก็ตีสองครับวันนี้ก็เลยทำให้ตื่นสายหน่อยเลยทำให้ผิดแผนของวันนี้ไปจริงๆเราต้องออกจากที่พักประมาณสักเจ็ดโมงแปดโมงไม่รู้ว่าจะเป็นเหตุให้เราเดินป่าขุนพะวอทันหรือเปล่านะครับเพราะว่าตามแผนแล้วเราจะต้องออกเดินป่าขุนพะวอในเวลา สิบเอ็ดโมงหรือไม่เกินเที่ยงเพราะว่ากลัวจะไม่ทันกับระยะทางไปกลับหกกิโลเนื่องจากขาผมไม่ดีด้วยและตอนนี้เราก็ได้เข้าสู่ตัวอำเภอบ้านตากกันแล้วต้องไปหาเสบียงแล้วก็กดเงินสดแล้วจะดูว่ามีปั๊มน้ำมันอีกหรือไม่ถ้ามีเราก็จะเติมน้ำมันใส่รถให้เต็มถังอีกครั้งนะครับเพื่อเป็นความสบายใจจะได้ไม่ต้องเป็นกังวลต้องกดเงินสดเตรียมไว้แล้วก็เสบียงเพราะว่ามาแล้วนะครับก็ที่อุทยานแห่งชาติแม่เมยหรือขุนพะวอนี่แหละมันจะไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับไม่สามารถใช้โทรศัพท์สแกนได้ต้องใช้เงินสดเท่านั้นแล้วก็เสบียงที่อุทยานแห่งชาติแม่เมยไม่มีกาน้ำร้อนนะต้องเตรียมขนมอะไรไปกินขุนพะวอนี่น่าจะมีไม่รู้ผมจำสับสนหรือเปล่าระหว่างอุทยานแห่งชาติแม่เมยกับขุนพะวอเนี่ยแต่ก็คือเตรียมไปตั้งแต่ตรงนี้เลยเพราะว่ามีทั้งเซเว่นปั๊มน้ำมันแล้วก็ตู้กดตังค์ซึ่งเราจะใช้ถนนสายหนึ่งหนึ่งเจ็ดห้าเนี่ยจริงๆแล้วมันต้องผ่านแม่ละมาดแต่ผมไม่ผ่านนะครับผมจะเลี้ยวไปทางบ้านเลอตอจึงไม่มีอำเภอไหนที่ใหญ่กว่าอำเภอบ้านตากอีกแล้วเพราะฉะนั้นก็ควรจะซื้อจะเตรียมซะที่นี่เลยเราก็มาถึงร้านสะดวกซื้อกันแล้วนะครับก็ขออนุญาตไปทำภารกิจเนาะกดเงินสดแล้วก็เตรียมเสบียงเดี๋ยวกลับมาลุยกันต่อมุ่งหน้าสู่อุทยานแห่งชาติขุนพะวอลุยเลยพวกเรา มี อีกเจ็ดสิบสองกิโลนะจ๊ะนะจ๊ะยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยจ้ะ และตอนนี้เราก็อยู่ที่อำเภอบ้านตากนะครับตัวอำเภอก็ออกมาซื้อเสบียงที่เซเว่นนะครับเพราะว่าดูในโซเชียลมาแล้วว่ามันไม่มีอะไรขายนะครับ แล้วก็อินเทอร์เน็ตก็อาจจะไม่มีเนาะต้องมากดตังค์เตรียมไว้โอ้แต่ขออนุญาตนอกเรื่องก่อนตอนนี้แม่น้ำปิงนะครับถ้าแม่น้ำปิงน้ำเต็มมากเลยเดี๋ยวจะ ตัดต่อไปให้ดูนะครับโอ้ย ผมมาผมไม่เคยนะครับด้านขวาก็จะมีวิวแม่น้ำกับภูเขานะครับโอ้โหสวยๆสวยๆกันเลยทีเดียวเนาะ ตอนนี้ผมมากี่ครั้งผมก็ไม่เคยเจอน้ำปิงน้ำเยอะขนาดนี้เลยนะครับ สันทรายตรงกลางก็แทบจะจมไปหมดแล้วนะครับตอนนี้ อู้แต่น้ำเป็นสีแดงนะน้ำเป็นสีน้ำตาลเพราะว่ามันอยู่ต้นต้นน้ำหน่อยมันก็มาจากเขาเป็นน้ำป่าละ โอเค เดี๋ยวเรามุ่งหน้าสู่อุทยานแห่งชาติขุนพะวอกันเหลืออีกเจ็ดสิบสองกิโลนะครับ อ๋อยังไม่ได้แวะรับประทานอาหารเลยจากออกมาจากที่พักตอนนี้ก็เป็นเวลา ขออนุญาตดูนาฬิกาเก้าโมงสี่สิบแปดนะครับไปพาท่านผู้ชมซ้อนท้ายไปกับเราไปกินอาหารระหว่างทางกันนะครับ โอเคมุ่งหน้าสู่ ร้านหาอาหารลุยเลยพวกเรา
ให้กับฝันเที่ยวไหนนอนนั่น
บรมธาตุศักดิ์สิทธิ์หินแกรนิตลือเลื่องลอยรุ่งเรืองเมืองตาก ซากไม้กลายเป็นหินเยือนถิ่นยุทธหัตถีรวมสองนทีปิงวังเห็ดโคนดังที่บ้านตาก
ตอนนี้เราเข้าสู่เขตป่าเขาแล้วนะครับมองเห็นภูเขาแบบยิ่งใหญ่อลังการกันเลยนะตอนนี้ โอ้ เริ่มเป็นป่าทึบๆโอ้โหถึงแดดจะร้อนแต่ก็เป็นความเย็นนะครับ ถึงแดดมันจะร้อนแต่ว่ามันอากาศมันเป็นเย็นๆน่ะ โอ้ย แค่ได้มาสัมผัสแค่นี้ก็รู้สึกดีแล้ว ว่าจังไหน ดูขุนเขาข้างหน้าโอ้โห แล้วตอนนี้ที่เราถ่ายอยู่เนี่ยผมไม่รู้ว่ากล้องมันจะจับภาพได้หรือเปล่านะ ข้างหน้าเนี่ยมันเป็น แบบขุนเขาอันยิ่งใหญ่มากๆเลย แต่ด้วยตามันมันเห็นชัดแจ๋วเลยมันสวยมากเลย เป็นถนนทอดยาวตรงไปแล้วก็มี background เป็นภูเขาสวยๆนะครับ ผมไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นหรือเปล่ามันต้องไปตัดต่อก่อนแล้วถึงจะรู้นะครับ แต่ที่ผมเห็นตอนนี้คือมันสวยงามมากนะ โอ้มันสวยมากเลย เป็นทางลงเขานะ พร้อมกับวิวภูเขาที่ยิ่งใหญ่เรากำลังจะเข้าไปสู่ข้างในเราจะเป็นเพียงแค่มนุษย์ตัวเล็กๆนะครับเข้าไปอยู่ในขุนเขาที่มันใหญ่อลังการมากเลย ไปไปสัมผัสธรรมชาติกัน โอ้มันยิ่งใหญ่มากเลย ขนลุกแล้ว โอ้โห ตอนนี้นะครับจากภูเขาที่อยู่แค่ด้านหน้านะ มันค่อยๆโอบล้อมเรามาทั้งซ้ายและทั้งขวานะครับ พอเราขับไปเรื่อยๆก็คงจะล้อมข้างหลังนะครับจน อ้อมล้อมเราไว้หมดนะครับตอนนี้มันเริ่ม ค่อยๆคืบคลานมาทั้งซ้ายทั้งขวานะครับเบื้องหน้า โอ้โหดูนั่นทางขวา มีพระพุทธรูปสวยๆสวยๆนะครับสีขาว ไม่รู้เหมือนกันว่าวัดอะไร วัดพระพุทธบาทดอยโล้น แต่อยู่ไกลไม่รู้กล้องจะเห็นหรือเปล่านะเดี๋ยวไปตัดต่อดู ขุนเขาก็โอบล้อมเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หน้าหลังซ้ายขวาไม่มีอะไรมีแต่ภูเขาแล้วทีเดียว <laughs> แต่รู้สึกว่ายังมี ทุ่งนาอยู่ทางข้างๆเมื่อกี้นะเห็นเห็นเห็นทุ่งนา ก็คือเป็นนาแบบเล็กๆอ่ะมินิมอลมินิมอลที่อยู่ในเขานะครับ ตอนนี้ขุนเขาก็ได้โอบล้อมเราเป็นที่เรียบร้อ เธอขังใจกันไว้แล้วภูเขา ไปไปไปเข้าไปสู่อ้อมกอดของภูเขาให้ลึกๆกันเลยลุยเลยพวกเรา มีวัวด้วยมีวัวด้วย แล้ววัวมันจะหนีรถกระบะมาหากูไหมเนี่ย ไฟเลี้ยวก็ไม่มี <laughs> ไอ้วัวบ้าไฟเลี้ยวก็ไม่มี ขี้วัวยังดีกว่าขี้ช้างนะ หลงแล้วไอ้เจ้าสองตัวมันอยู่กับฝูงมันนั่นแหละ อย่าเที่ยวไปในที่ที่ไม่เคยเที่ยวไปนะ ถึงหลักกิโลแล้วแม่ละมาดเจ็ดสิบสี่ ท่าสองยางร้อยสิบเก้าโลแล้วเราเราจะไปพรุ่งนี้นะครับท่าสองยาง ท่าสองยาง ไม่รู้ว่ารถ มี เราไม่รู้ว่าเราจะไปท่าสองยางพวกนี้รถใหญ่ไปได้ไหมเพราะว่ามันเขียนว่าท่าสองยางนะครับถ้าเกินสองยางเราไม่รู้ว่าจะขับไปได้ไหม ไม่น่าเล่นเลย ดูต้นไม้ดีกว่า ไอ้รถนี่มาเราก็ไม่เห็นมันนะเนี่ย ไอ้ถุงที่พลาสติกวางเรา ถ้าเป็นกระจกเธอเราเห็นอยู่นะกระจกเราเราไม่เห็น เราก็ยังอยู่บนถนนหนึ่งหนึ่งเจ็ดห้านะครับ หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้าวิ่งยาวไปจนถึงขุนพะวอเลยก็ยังไม่ได้รับประทานอาหารนะครับ เหลืออีกเจ็ดนาทีนะครับก็จะมีร้านอาหารแล้วเดี๋ยวไปดูกันข้างหน้าก็เป็นด่าน น่าจะตรวจอะไรก็ไม่รู้แหละช่างเขาเถอะ เราถ่ายให้ดูความยิ่งใหญ่อลังการของภูเขาแล้ว โอ้ยไม่รู้ว่ากล้องจะเก็บได้มากน้อยสักเท่าไหร่นะครับก็ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น แม่ขี่อยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวในกระเป๋ามีนี่ที่เมาส์ ไม่ดูหรอกเฮ้ย เขาไม่สนใจเราด้วยซ้ำน่ะเขาไม่หันมาดูเราเลย <laughs> โอ้ยโอ้ย ไหน
และเดี๋ยวพอเราได้กินข้าวเช้าเราก็จะมุ่งหน้าสู่อุทยานแห่งชาติขุนพะวอก็จะมาพูดเรื่องการเดินป่ากันสักนิดนึงนะครับเส้นทางก็จะเป็นทางขึ้นเขาลงเขาตลอดทางนะครับจนกว่าจะถึงตัวน้ำตกขุนพะวอในตามแผนการจริงๆเราต้องออกห้าโมงครึ่งไม่เกินเที่ยงราวๆนั้นตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบโมงกว่าแล้วเรายังไม่ได้รับประทานอาหารเลยต้องรีบเดินทางไปกันต่อลุยเลยพวกเรา
ที่เราอยู่บนเส้นหนึ่งหนึ่งเจ็ดห้านะครับทางก็เริ่มเล็กลงแล้วนะ อยู่ในเขตอะไรนะ เดี๋ยวนะขอดูป้ายก่อนนะ สันป่าลวกอำเภอบ้านตากยังอยู่อำเภอบ้านตากอยู่นะครับ แต่ว่าธรรมชาติที่ได้ กลืนกินเราเข้าไปแล้วนะครับ เรามองไม่เห็นความเป็นเมืองแล้วนะตอนนี้ มีแต่ป่าเขาลำเนาไพรที่เราได้ขับรถมานะครับ บุกป่าฝ่าฝนผ่าฝนมาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับมีการท้อเล็กน้อยมีบางคนบอกไม่ไหวแล้วนะครับ ว่ามันตกหนักเหลือเกินเราไม่ไหวแล้วอะไรแบบนี้นะครับมีมีคนพูดมาเมื่อคืนแต่ก็ไม่เป็นไร พอเรามาถึงแล้วนะครับทุกอย่างมันเริ่มเปลี่ยนไปมันมันเหมือนคลี่คลายนะ มาได้เจอกับธรรมชาติสวยๆสวยๆเลยนะครับ สดชื่นจริงๆเลย นอกจากท่านผู้ชมได้ซ้อนท้ายมากับเรานะครับเที่ยวไหนนอนนั่นก็ อยากให้ท่านผู้ชมได้มาสัมผัสกับ เอ่อความเย็นนะ ความเย็นของอากาศแล้วก็มิติต่างๆนะครับ ได้มากกว่าการชมหน้าจอ ในในคลิปเราอ่ะ อยากให้เห็นได้มากกว่านี้นะครับอยากให้สัมผัสได้มากกว่านี้ ก็แค่เหมือนเราเอายามาป้ายแล้วกัน อ่า เหมือนกับว่าเอายามาป้ายด้วยแล้วก็พาท่านผู้ชมซ้อนท้ายไปกับเราเนาะ ตอนเนี้ยเข้าใจว่านะผมที่ผมอัดอยู่เนี่ย เข้าใจว่าเสียงอาจจะเข้าบ้างบางครั้งหรือไม่เข้าก็แล้วแต่นะครับ แต่ก็เดี๋ยวไปตัดต่อดู แต่แน่นอนครับความ ความที่เห็นด้วยตากับด้วยกล้องเนี่ย มันสู้ลูกตาเราไม่ได้อยู่แล้ว แต่มันสู้ตาเนื้อไม่ได้หรอก ตอนนี้มิติอะไรต่างๆ มันมันบิ้วอารมณ์สุดๆให้เราแบบรู้สึกดีรู้สึกคุ้ม รู้สึกพอมีความสุขกับที่เราได้มาแล้วครับ ลืมลืมลืมพายุฝนเมื่อคืนว่า ไม่น่ามาเลยหน้าฝนอะไรแบบนี้มันเห็นความชุ่มชื้นของป่า ชุ่มชื่น ไม่ใช่ชุ่มชื้น หรือชุ่มชื้น ไม่เป็นไรช่างมันเอาต่อ ก็ตอนนี้ก็ขึ้นเขานะครับ ด้วยเกียร์สองช้าๆหน่อย ไม่เป็นไร อืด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 นะ พูดถึงภูเขาต่อนะครับ ความสวยความอลังการมีแดดก็จริงนะตอนนี้แต่ว่า ไม่ร้อนบอกเลยว่าไม่ร้อน โอเค เราก็มาดูเส้นทางหนึ่งหนึ่งเจ็ดห้ กันต่อนะครับ มีอาการหูอื้อนะครับขึ้นมาเริ่มสูงเริ่มอะไร อันนี้สายสปอร์ต ทางถือว่าต้องใช้ความระมัดระวังพอสมควรนะครับเป็นแคบๆไม่กว้างมากนะ ใช้ความระมัดระวังพอสมควรข้างๆก็จะเป็นแบบลึกลงไปเลยอะ ล้อเขาไปนะครับสำหรับเส้นทางสายหนึ่งหนึ่งเจ็ดห้านะครับใช้ความระมัดระวังนะครับเผื่อใครได้มาได้มีโอกาสมาแต่โค้งไม่หนักไม่หนักมากเท่า ที่เราไปคราวที่แล้วเนาะที่ไหนนะ อ่าใช่มันเลนสวนแล้วเหมือนจะมีรถเยอะกว่าอ่าทริปที่แล้วที่เราไปช่องเย็นนะครับ เป็นถนนกว้างๆพอกันนะแต่อันนู้นจะคดเคี้ยวมากกว่า แต่ถ้าเทียบกับน่านดอยภูคานี่ยังยังสู้ไม่ได้นะครับอันนี้ยังดอยภูคายังยากกว่านะแต่อันนี้ อันนี้รู้สึกว่ามีความยากตรงที่ถนนมันแคบแล้วก็พอมีรถสัญจรมา พอสมควรนะครับ ทางแคบโค้งเยอะแล้วก็มันน่ากลัวตรงด้านข้างมันเป็น มันเป็นแบบว่าลึกลงไปเลยอะครับ
ทางไปเส้นทางบนภูเขาสองล้อ
แต่เราก็ยังไปไม่สุดนะครับก็ยังไม่สามารถรีวิวได้หมดเนาะ อาจจะเจอที่ยากกว่าที่ช่องเย็นก็ได้นะครับเดี๋ยวลองไปดูกันกับเส้นหนึ่งหนึ่งเจ็ดห้านะครับ เผื่อใครจะมาตามรอยเรานะครับตามทางเราว่า ไม่ได้ตามรอยเราหรอกก็คือดูเราเป็นว่าเรามาก่อนแล้วจะได้ศึกษาเส้นทางกันนะครับ เราก็จะมีชี้แจงให้ทุกอย่างนะครับว่า สำหรับใครอยากประหยัดค่าที่พักใครไม่อยากประหยัดอะไรยังไงก็เดี๋ยวจัดให้ว่า อย่างเมื่อเช้านี้เราก็พักกันแบบถูกๆนะครับไม่ใช่เมื่อเช้าสิเมื่อคืน เราพักกันแบบถูกๆนะครับในงบที่ ที่ผมมานะ สามร้อยเก้าสิบบาทนะครับต่อคืน สบายๆนะครับใครอยากมีงบประหยัด ห้องก็สมราคาครับไม่ไม่ไม่แย่จนเกินไปไม่ไม่ดีแน่ๆไม่ดีถึงขนาดห้าร้อยแน่ๆห้าร้อยหกร้อยพันเนี่ยไม่ดีถึงขนาดนั้นแน่ๆนะครับแต่ว่า ไม่ได้เลวร้ายถึงขนาดนอนกันไม่ได้นะครับก็สามร้อยเก้าสิบบาท แล้วก็ ลุยกันต่อนะครับ ไปบนถนนสายหนึ่งหนึ่งเจ็ดห้าแม่ละมาด เออเข็นขึ้นเขากันก่อน ทางก็ไม่ชันมากรถอะไรก็มาได้นะเส้นนี้ จักรยานก็น่าจะมาได้อ่ะ ค่อยๆไปมันก็ มาได้มาได้ไม่ไกล
เรา
เรากลับมาพบกันใหม่ที่จุดพักรับประทานอาหารใน อี พี ที่ เก้า ตอนที่ สาม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ลุยเลยพวกเรา
แวะพักที่น้ำตกฟังเสียงธรรมชาติร้องชีวิตเหมือนเป็นเพลงเดินทางไปเรื่อย
อาหารของเราแล้วนะครับ ก็ดูวิวซะก่อน
อยู่ไกลๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเขาว่ามันเดินไปได้
ๆเที่ยวไหน นอนนั้นไม่ต้องมีแผนปล่อยใจไปตามฝันขี่ไปกับสองล้อภูเขาและสายหมอกคือบ้านชั่วคราวของเรา